หมากทุ่มทุนปอกทุเรียนเอาใจคิมเบอร์รี่ อบอุ่นพร้อมหน้าครอบครัวค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่หลายคนเชียร์อยากให้มีข่าวดีเหมือนคู่อื่นนะคะสำหรับคู่ของนางเอกคิมเบอร์รี่โวเทมัสกับพระเอกสุดหล่อหมากปริญค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทั้งคู่ก็ได้จับมือดูแลกันฝ่าฟันดราม่าอุปสรรคมากว่า เจ็ด ปีแล้ว แถมฝ่ายชายยังเคยออกปากว่าเธอคนนี้แหละคือเจ้าสาวสำหรับเขาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็ถูกแซวสนั่น เมื่อมีภาพที่ทั้งคู่ควงกันไปดูบ้านพักตากอากาศหลังใหม่ที่กำลังสร้าง ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นเรือนหอในอนาคตก็เป็นได้ค่ะ ล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนคลับได้ฟินกันอีกแล้ว เพราะงานนี้นะคะหนุ่มหมากก็ทุ่มทุนปลอกทุเรียนของโปรดเพื่อเอาใจสาวคิม บอกได้เลยว่ากำลังใจอยู่ข้างกายขนาดนี้ปอกสิบลูกก็ไหวค่ะ เอาเป็นว่าจะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ